นะครับผมลุงก็ปรับพื้นที่นะครับผมเสร็จไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเกือบครึ่งแล้วนะครับนนถัดไปนู่นอีกนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเนาะปรับมา ก็เดี๋ยวลุงจะปรับปรับหน้าอีกทีนึงนะครับเนี่ย ขึ้นหน้าไปเร็วมากนะครับ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เสาไปหน่อย มาพี่มันติดตามกว่าทีเพิ่น
แมนแมนแมน
น้ำมันไหลมาพี่เบิดเลย
อืม
ไปอาร์มมันซอดินหนี้เบิดเลย ถ้าผมมีรองน้ำกัน เท่เอาสั่งกระเทปูนขอบไปเลย เออเฮ้ยบุเดี๋ยวผมจอดรถของผมผม
เราปรับไปแล้วมั้งแล้วไป นี่ครับอัปเดต
แล้วไงหรอแล้วตอนอยู่ในรถเบอร์เชือกไปดิ
เอารถบดมาเหยียบ จังแกนรถบดรถบด อัปเดตล่าสุดนะครับผม ลุงก็ปรับพื้นที่นะครับ นี่ครับก็ปรับไปแล้วเกือบครึ่งแล้วนะครับปรับไป ตรงสวนมันเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว มาอัปเดตนะครับเรามาอัปเดต ความคืบหน้าล่าสุด ที่ กุดเรือคำนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับมาแชร์ประสบการณ์ หรือว่ามาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับเอ็มอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์ มาออกแบบช่วยกันนะครับแต่ลุงกับป้าก็มีในใจแล้วนะครับเลย แต่เราก็มา เพิ่มมาเสริมมาเติมนะครับมาแนะนำออกความคิดเห็นช่วยกันเนาะว่าจะวางอะไรยังไงบ้าง ล่าสุดลุงก็ปรับนะครับปรับ ปรับพื้นที่นะครับ ให้ดูกว้างๆเลยนะเดี๋ยวมุมทุกมุมทุกซอกทุกมุมนะครับนี่เป็นถนนลาดยางนะครับข้างหน้าก็ปรับเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเกินรอ เอฟ ซี ลุ้นระทึกแน่นอน จุดจุดนี้นะครับจะเป็น แลนด์มาร์คนะครับแลนด์มาร์คของจังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศดีนะครับลม เย็นทั้งวันนะครับลมเย็นทั้งวันเลย ลุงก็ค่อยๆแต่งนะครับแต่งผิวหน้า ผิวหน้าดิน เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับที่ลุงปรับแล้วนะ ดูรอบๆนะครับเป็นลูกรังนะครับดินข้างล่างนี้จะเป็นลูกรัง ต้นไม้เยอะนะครับจะมีร่มเงาเยอะเลย เย็นสบายนะครับบรรยากาศ นี่ก็มี เอฟ ซี นะครับมาจอดดู คนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะ เริ่มงงแล้วนะครับเขาจะทำอะไรเนาะตรงนี้นะครับก็ นี่เนาะล่าสุด ลุงก็ปรับถึงจุดจุดนี้นะครับ ปรับถึงจุดนี้ อันนี้ยังไม่ได้ปรับเนาะ อันนี้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ไร่ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไร่ที่อยู่ข้างหน้านี้ฝั่งนู้นน่าจะเป็นของพี่เหน่งกับเมเดซอรี่นะครับ ก็รอดูนะครับว่าพี่เหน่งกับเมเดจะทำเป็นอะไรนะอยู่ตรงจุดๆนั้น นี่ครับ เราก็มาอัปเดตให้กับ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับแบบ real time เลยนะครับ real time เลย เอฟ ซี นะครับมาจอดดูนะครับมาจอดดูความคืบหน้าล่าสุด ลุงนะครับลุงกับยาชีเนาะ อัปเดต ล่าสุดนะครับ ที่ สวนของลุงพลป้าแตนนะครับผม หน่วยแอดชัยก็เดินหาเห็ดนะครับแอดชัย ชัยชัย Channel นะครับผมนะ สำหรับยูทูบเบอร์เนาะก็พยายามสร้างคอนเทนต์ ขึ้นมาเพื่อ เอฟ ซี นะครับผมแต่ละคน มุมใครมุมมัน ฝั่งนู้นก็ ใต้ต้นไม้ก็มีนะครับ อืมใต้ต้นไม้อีกจุดหนึ่งแล้วก็นู่นนะครับด้านบน ด้านบน บ่าวนุหรือเปล่าครับนะไกลๆ อืมอาทิตย์นะครับ น่าจะไปร้านค้าเนาะเห็นว่าจะไปซื้อ ยาสูบ ครับผมก็อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด คืบหน้าไปเร็วมากนะครับ รวดเร็วทันใจจริงๆเอ็มไม่ได้มาหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ ตัว ที่พักชั่วคราวนะครับด้านในน่ะ สามารถหลบฝนหลบแดดได้แล้วเนาะมีห้องน้ำนะครับโดยช่างพงนะครับกำลังปูกระเบื้องอยู่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ลุงก็เพิ่งมาปรับวันนี้เนาะเริ่มวันนี้วันแรกนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มปรับ พื้นที่ที่จะวางองค์ปู่ปาริจิตนะครับ พื้นดินเนี่ยเป็นลูกรังนะครับเนี่ย เป็นลูกรังแข็งโป๊ก นี่ครับ พี่นาทีนะครับผมบอสบอส อัปเดตอัปเดต โอ้ใครมานะใครมานะ เอฟ ซี ป่ะนะ หาเห็ดหาเห็ด มีไหมพี่ชัย แอดชัยก็หาเห็ดอยู่นะครับ ครับผม อัปเดตล่าสุด ครับ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนี้
โอ้เร็วมากเลยปรับ
ลุงทำอะไร
ปรับพื้นที่นะครับ
ครับ
จะจะครึ่งหนึ่งแล้วปรับพื้นที่
มีไหม ไปดูเร็ว
เอา
เจอเจอแล้วเจอแล้ว เอฟ ซี
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปผมครบครบรอบแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วไหนไหนไหน